ผมโดนบล็อกอ่ะเหลือแต่ไลน์ไม่ได้คุยเลยครับ ต่อให้เหลือแต่ไลน์แล้วถ้าคุณยิ่งทักนะ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็โดนบล็อกอีกครับ เพราะจังหวะนี้คือคนมันไม่อินแล้วครับ ความรักมีสาม stage ยังไม่อินกำลังอินแล้วเริ่มไม่อิน วันนี้เขาบล็อกคุณแล้วไม่คุยอยู่ stage ไหน stage ของความไม่อิน การจะทำให้คนคุยคือทำให้กลับมาอิน คนจะกลับมาอิน เพราะเขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้น คุณจะมีคุณค่ามากขึ้น เพราะคุณ up level ของตัวเองขึ้นมา การ up level ของตัวเองขึ้นมามีสองแบบอีกนะครับ แบบที่หนึ่งคือรูปธรรม แบบที่สองคือนามธรรม นามธรรมคืออะไรครับ การมีสภาวะจิตใจเข้มแข็งคิดบวกอะไรก็ตามแต่คนมันมองไม่เห็น ปรับที่รูปธรรมครับ มีอะไรบ้างอีกอ่ะถ้าจะปรับรูปธรรม เช่น การเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของเราให้ดูน่าสนใจมากขึ้น แค่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็ทักกลับมา หรือแค่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็ปลดบล็อก แค่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์แฟนเก่าก็มาส่ง story เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท key สำคัญที่คุณขาดไป ทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ